อะไร เฮ้ยตาเบิ้งพ่อยามดางครับ
ดาวป่า
พ่อจับปลา
แม่ดาวป่า
บ่บ่นั่งหาอยู่นี่ลูก นี่โควต้ารอรอ ว้ายเจ็กน่ะลงน้ำพอดี
เอา
ลงน้ำ
อยู่ไม่อยู่ซื้อพี่กัน
ตามมาพี่ตาตามมาตามมา
แม่งเอ้ย
ลำนา
ลงน้ำแหม่
ไม่ฟังคุณเคยวะ ปักปักไม่ดีๆยิงทั้งกัน
ทางไหนทางนี้
ทั้งทางร่มเราเนี่ย
ลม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 
เจ๊
ลม นี่ตารอรอรอถังนี่ลูกนี่ถังถัง ไปยืนอยู่ถังสิเดี๋ยวป่าใส่ถังเฮา รอก่อน ได้แล้ว
แต่แล้ว
ได้แล้วโคตรจ้าได้
อันนั้นนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเพื่อนมาหลายๆกัน เอาหมูมันมาหลายๆ รอก่อน ไปใส่เมดป่า
แต่มดป่า
โอ้ยจะออกมาลูกวางไว้วางไว้ก่อน วางไว้วางไว้ใช้น้ำไว้เดี๋ยวจะตายเดี๋ยวปลาจะตาย พอดึกแห้งๆ มามาแล้ว อืมได้แล้ว
แต่แล้ว
เย้ใส่ไว้ตาใส่ไว้
ตัง
มีอีกบ่น้อ ปลาว่างไว้ปลาจะตาย
ดำ ไปตัดเลย
ปลาตายจะตายแล้วต้นนั้นลูก
จีตาย มันจีตาย ไงจีไงจีตาย
ใส่ถังไว้
ไง จุ่มหนึ่งไง
ใส่ไว้ ทำพอดูพอได้อีกบ่
ดูไหล บา
ป่าใส่ไว้ไหม
บาบา
นี่ไงนะนี่นี่
ไหนไหน
นี่
ไหน
นี่ไงเห็นไหม
ไหน
นี่นี่นี่
นี่นี่
เอาใส่ถัง
มาเทจำ
จับได้ปะ
ตา ตา นี่ไอ้
ได้ปะอุ้ยอุ้ยตัวใหญ่มากเลยอุ้ย
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากใส่ถัง
ตาดำ โอ้ตา อีดำ
นี่
ปลาตัวใหญ่
อ่าใส่ถังไว้น้ำมูใส่ถัง
ตาดำดำ
สำ
ดำ น้ำน้ำดำ ปลาตัวใหญ่ ใช่
ใส่ไว้ใส่ไว้
กลางไม่ค่อยถือเดี๋ยวนี่ถือแต่มันเกาะยาง
ทำ
การเชื่อฟังนะ
น้ำมู ปลา ปลาตัวใหญ่ ปลาตัวใหญ่ ดำ ปลาตัวใหญ่
เดี๋ยวเอาไหม ปลาตัวใหญ่
ปลาตัวใหญ่
ค่อยๆค่อยๆลูก
นี่ใส่ตรงนี้เลยเนาะเอาใส่ละ
ตัวนี้
ทางไปทางกันอีกจังเลย
น้อย
นี่นี่ตาตา โอ้ย
เห็นไหมเห็นไหมลูกเห็นไหม
นี่นี่เย็บเย็บ
นี่พอได้อีกแล้ว
จับสองมือสองมือสองมือ
ตัวมือ ให้ปลาให้ตัวใหญ่ ปลาตัวใหญ่ นี่ปลาตัวใหญ่
นะใส่พี่ใส่ถังใส่ถัง
ได้จำ ได้จำอืม ได้จำแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไปแล้ว
มาแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
ใส่ถังใส่ถัง
บาดักจานเอ้า เฮ้ย เฮ้ ด่านนี้ ด่านแล้ว ดับ มาม่า บา
ไป
ไป
โอ้ย อ่ะลุกลุกลุก ชิค่อยๆไป หยุด รอรอ
รอเดียว
ฝั่งนี้ไม่ได้เลยวะ
ได้วะอืม
หมดแล้วครับกลับกันเลยไปเร็วไปเร็วย่างไปย่างไป
บ่ไป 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 แม่บ่ไป
เดี๋ยวพ่อไปตาย่างไปก่อน
ไปแม่ ดู ไปแม่แม่
ปกติแม่ก็ว่ามันถืออยู่หัน ที่มาเห็น